ฟีโอนาฟาร์มสวัสดีค่ะ ฟาร์มของเรานะคะ เป็นฟาร์มที่ขายเฉพาะกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปเท่านั้นค่ะ วันนี้พอจะมีเวลาว่างค่ะทุกคนเลยมาอัดคลิปเพื่อให้ความรู้กับกระต่ายสายพันธุ์นี้ฮอลแลนด์ลอปนะคะ
ก็ ฮอน
โตเต็มวัยที่น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมค่ะถ้าหากน้องอ้วนก็จะโตประมาณ
และ
สองจุดสอง กิโลกรัมค่ะนิสัยส่วนตัวไม่ชอบกระโดดค่ะชอบเข้าหาคน
ค่ะ ชอบ
กินเก่ง นอนเยอะ ขี้อ้อน ชอบให้อุ้มอุ้มตั้งแต่เด็ก
ต้อง
ซึ่งใช้เวลาพอสมควร แต่น้องจะค่อนข้างเชื่องค่ะ เพราะน้องหูตกไม่ค่อยได้ยินอะไร การดูแลทำความสะอาดก็คือทำความสะอาดกรงทุกเช้าค่ะ ไม่ก็ทุกเย็นตามความสะดวกนะคะการกินน้องกินอาหารเม็ด
เรื่อง
วันละสองมื้อ เช้าสองช้อนโต๊ะ เย็นสองช้อนโต๊ะ และหญ้าแห้งควรให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่อัลฟาฟาและทิมโมธี และหญ้าอื่นๆ สามารถเสริมได้ค่ะ อาหารที่ห้ามก็คือของสดทุกชนิดค่ะ การหาหมอเพื่อตรวจเช็คควรทำทุกๆสามเดือนค่ะ สิ่งที่จำเป็นจะเป็นการหยอดยากันเรื้อนไร และถ่ายพยาธิให้กับน้องๆทุกๆสามเดือนขึ้นไปค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมและความเสี่ยงน้องควรอยู่อุณหภูมิไม่เกิน
น้อง
สามสิบ องศาน้องไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องแอร์ตลอดนะคะ
น้อง
ควรให้น้องวิ่งเล่นบ้างเพื่อคลายเครียดค่ะนิสัยส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
เด็กผู้ชายจะขี้อ้อนกว่าเด็กผู้หญิงค่ะยังไงต้องฝากติดตามความน่ารักของน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ